สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับก็อยู่ผม T.Monster Tvคุงนะครับวันนี้จะมารีวิวโซด้านะครับผม อ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวระยะไกลนะครับนะนะนะระยะไกลนะเป็นเลนส์นะครับผมนะดูตรงนี้ก็ได้นะครับนะสอนดูอยู่นะครับผมนี่นะครับเป็นตัวระยะไกลซึ่งตัวนี้ข้อดีคือเราจะตีตัวค้างคาวเข้านะคือนี่นะครับ ให้เรา warp ไปที่คูกะนะเดี๋ยวผมจะลองอ่าอันนี้ก่อนแล้วกันเอาเป็นตัวอื่นลองให้ดูก่อนนะครับนะ ข้อดีของตัวระยะไกลคือสามารถตีตัวพวกบินบินได้นะอ่าเดี๋ยวผมใช้โอดินแล้วกันนะอ่า แปลงร่างแป๊บ อ่านะครับเดี๋ยวเราผมลองเข้าไปตีดูนะหิวเลือดก่อนกลัวแตก <laughs> นะโอเคนะลองตีนะครับ อ่าเห็นไหม เราจะตีมันไม่เข้านะครับนะแล้วก็ไม่โดน damage อะไรเลยนะครับนะอ่าแต่ถ้าเกิดเป็นตัวระยะไกลอย่างเช่นโซดาตะกี้นะ ก็จะ ตีเข้านะครับอ่าอันนี้มาบอกข้อมูลสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเวลามาตีตัวนี้แล้วทำไมตีไม่เข้านะก็ให้ใช้ตัวพวกระยะไกลนะ อ่าก็จะตีได้นะตีโดนนะปุ๊บอ่ะ ต้องยิงโดนด้วยอ่ะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเรายิงโดนก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะเห็นไหมมันตามผมละว่าตีโดนนะครับผมอ่าเห็นไหม damage ขึ้นนะครับโอเคก็จะประมาณนี้โอเคเราไปทดลองกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลอง skill อะไรกันเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ใส่เกียร์นะแล้วก็ไม่ใส่ฉายานะลอง damage เบื้องต้นก่อนนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมี skill โดนจับอะไรสักเท่าไหร่ก็เลยแบบ ทดลองตรงนี้เลยแล้วกันนะโอเคลองตีปกติก่อนนะ คือมันจะโจมตีไกลอยู่นะดูดิระยะคือแบบไกลมากเลยนะ ถ้าเกิดสมมติใครที่แบบไม่ใช่ไม่ชอบแบบบวกมอนน่ะก็ตีระยะไกลได้นะครับเหนื่อยไหม damage ไกลใช้ได้นะถึงไหมอ่าไม่ถึงแล้วนะครับ ก็ตัวตีไกลก็จะเออประมาณนี้นะคือยิงไกลมากเลยนะครับเป็นตัวระยะไกลเนาะนะครับก็นะ ตัวนี้ก็พิเศษก็คือตีไกลได้นะแต่ว่าตัวจะบางนิดหนึ่งนะครับนะโอเคต่อมาเราลองตีปกติก่อน damage เท่าไหร่ปุ๊บอ่ะ damage ประมาณแปดสิบหกนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่เนาะเป็นตัวระยะไกลนะโอเคต่อมาลองคลิกขวาดูนะ โอ้โห damage กว้างอยู่นะคือเกือบห้าร้อยโดนสองตัวนะเดี๋ยวลองตรงนี้ ยังถึงนะห้าร้อย สี่ร้อยนะ ก็ยังถึงนะสี่ร้อย สี่ร้อยแปด อันนี้ไม่ถึงแล้วก็ประมาณนี้ damage ใช่ไหม อ่าอีกนิดนึง ก็คือคลิกขวาเราจะเสีย stamina เลยนะครับอ่าฮิวแป๊บ ก็เป็นตัวสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยอยากบวกมอนนะชอบอยู่ไกลๆทำ damage มากกว่านะก็ตัวนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวลอง skill อ่าคลิกขวาเท่าไหร่นะ สี่ร้อยแปดสิบเอ่อสี่ร้อยแปดนะโอเคประมาณนี้นะครับต่อไปเราลอง skill E กันนะครับนะ skill E ก็ skill E ก็ระยะไกลนะ damage ก็ประมาณสี่ร้อยนะครับ ก็ถือว่าแรงมาก <laughs> บางนะก็ตัวระยะไกลนะ damage มันคือไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะตัวระยะไกลนะครับ อ่ะต่อมาลอง skill R ดูนะ โห damage วงกว้างนะครับก็คือห้าขึ้นห้าร้อยมันโดนสองตัวเนาะเดี๋ยวลอง skill R ใหม่ โอ้โหยังโดนสองตัวคิดดูว่ามันระยะไกลขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ได้ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงนะคือ damage วงมันกว้างมากเดี๋ยวลองตรงนู้นนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามัน damage ถึงไหม อ่าถึงอยู่ก็ damage สี่ สี่ร้อยสิบสองนะก็ใช้ได้นะครับก็เป็นตัวที่แบบทำ damage สูงอยู่นะถ้าเกิด มอนถ้าเกิดเพื่อนตีกันอยู่เราก็แบบ พยายามหลอยตีมอนประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้ก็โดน damage วงกว้างอยู่นะ damage นะครับนะก็ถือว่าใช้ได้ stamina ก็ใช้น้อยด้วยนะพวก พวกโลกริวคีนี่ข้อดีคือ stamina ใช้น้อยนะครับนะโอเคต่อมาเราลอง skill C กันดู เป็นการเรียก summon มอนออกมาแล้วก็ตีก็ประมาณ damage สี่ร้อยสิบสอง โลกนี้อาจจะเป็นอมตะนะเดี๋ยวผมจะลองไปตรงมอนดูให้ดูนะว่าจะเป็นอมตะหรือเปล่านะครับผมอยากให้ลุงเอ่อทำมอนให้แบบตีตีผู้เล่นด้วยนะจะได้รู้ว่าเออมันจะตีเข้าหรือเปล่าว่าเป็นอมตะหรือเปล่าประมาณนั้นนะ <laughs> ลุงเขาไม่ทำมอนตีตีผู้เล่นมานะก็แค่เป็นมอนเอาไว้ เอาไว้ลอง damage เฉยๆนะโอเค ลองดูนะครับ เอาไม่ใช่ skill นี้ดิ skill C นะ damage เท่าไหร่ คือ skill C อ่ะมันต้องโดนมันคือแบบเราต้องกะระยะดีๆนะถึงจะโดนนะครับนะก็ระยะไกลใช้ได้นะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่ skill C นะลองเป็นอมตะหรือเปล่าเฉยๆนะ อ่าเป็นอมตะ เหมือนจะเป็นอมตะนะแต่เกมมันขึ้นบล็อกนะครับเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่อ่าลองใหม่นะ อ่าขึ้นบล็อกนะแสดงว่าเป็นอมตะนะครับก็เป็นเอ่อ skill กันกันแตกได้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะ โอเคต่อมาเรามาดู skill highlight ของตัวนี้ก็คือ skill ulti ของตัวนี้คือแบบเป็น skill ที่แบบทำ damage แรงมากเลยนะเดี๋ยวผมจะลอง damage ให้ดูนะโอเคมา แปดพันนะมันโดนสองตัวมันเลยแปดพันนะครับผมเออผมจะพยายามลองเอ่อพยายามลองให้โดนตัวข้างๆเนาะ อ่าประมาณสี่พันกว่า โดนไหม อ่าไม่โดนตัวข้างๆ โอ้ไม่สี่พันอ่ะหกพันนะครับหกพันหกนะก็คือแรงใช้ได้เลยนะครับนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองใส่เกียร์กันเลยผมก็มีเกียร์ทุกตัวนะสำหรับโลกนี้คือแบบผมเป็นพวกชอบทำเกียร์สะสมไว้นะก็เลยมีเกียร์ทุกตัวนะครับผมเกียร์ผมเยอะผมก็ใช้เวลาหาหน่อยผมก็จำชื่อเกียร์ไม่ได้เหมือนกันนะ อ่านี่นะครับเป็นเกียร์ของโซด้านะก็จะบวก all stat สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคือโอ้โหแรงมากเลยนะครับแล้วก็บวก damage ไฟ final เวนก็ ulti นะคือบวก damage ulti คือจะทำให้ ulti แรงขึ้นมากเลยนะครับนะโอเค เรามาลอง damage กันก่อนนะคือตีปกติปุ๊บ โอ้ขึ้นมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะก็แรงใช้ได้นะคือแบบเกียร์นี่บวก damage โซด้าโดยเต็มๆเลยนะคือเอาให้โซด้านี่เก่งขึ้นแบบโอ้เห็นเห็นผลเลยนะฮะจาก damage ไม่ค่อยแรงขึ้นมาคือใส่แล้วแรงเลยนะครับนะ มาต่อมาเราจะมาลองคลิกขวาดู โอ้ขึ้นมาแปดร้อยเลยนะก็แรงใช้ได้นะครับ โอเคต่อมาเรามาลอง skill E กันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ฮิตละสองร้อยก็ประมาณสี่ฮิตก็แปดร้อยนะครับนะก็แรงใช้ได้นะรอบนึง อ่าประมาณนี้นะครับสี่แปดร้อยนะ ต่อมา skill R โอ้ skill วงกว้างนิดนึงก็คือขึ้นพันเลยแต่กี้โดนตัวข้างๆนะเอามาใหม่ แปดร้อยนะแปดร้อยยี่สิบสี่ก็แรงใช้ได้นะต่อมา skill C ก็สี่ฮิตเหมือนก็ขึ้นแปดร้อยนะก็ประมาณนี้คือถ้าเกิดเราใส่ ใส่แค่เข็มขัดอะ damage มันยังไม่ค่อยแรงเนาะเราต้องใส่ส่วนหัวด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองแค่ ulti แบบ ยังไม่ใส่ส่วนหัวนะมันจะแรงเท่าไหร่นะ เอาเอาโดนตัวข้างๆนะ <laughs> อ่าขึ้นเอาขึ้นมือเลยเอาคราวนี้โอ้โหโอ้โหเกือบสองหมื่นนะคิดดูถ้าเกิดใส่ส่วนหัวด้วยจะขนาดไหนนะเดี๋ยวลองใหม่ลองใหม่นะครับผม damage คือแรงใช้ได้เลยนะ หมื่นสามนะครับแล้วก็ประมาณนี้แต่ข้อเสียของ ulti คือใช้ mana เยอะนะ cooldown ก็นานนิดนึงนะแต่ก็ไม่ได้นานมากนะครับโอเคต่อมาเรามาลอง เหมือนเดิมครับคือเซตพวกรูคีเริ่มต้นก็จะใส่ประมาณนี้เทมเ l ทำเวนนะนะฮะก็ <laughs> เลือดดูเหมือนน้อยมากเลยนะ สองพันนะก็ต้องหาโทเทมมาใส่ทดแทนนะอย่างเช่นอ่าโทเทมที่ถ้าเกิดมือใหม่นะก็แนะนำก็ดีเคนะได้อยู่นะขึ้นประมาณสอง อ่าเกือบ สองพัน นะครับประมาณนี้นะ อ่าแต่ผมใช้อันนี้คือเป็นโทเทมที่ดีสำหรับตอนนี้นะ <laughs> นะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ulti ใหม่นะเออไม่ลอง ulti ลอง ตีปกติก่อนนะปกติมันเลย อ่าก็ขึ้นมา สองพันสองร้อยแปดสิบหก นะครับประมาณนี้ ที่ขวา โอ้โหขึ้นเป็นพันเลย <laughs> จากแปดร้อยขึ้นเป็นพันห้าเลยนะคือแบบแรงมากเลยนะครับนะต่อมา skill E เลย โอ้โหขึ้นโอ้โหมีฮิตเสริมด้วยหรือเปล่า คือเหมือนโอ้มันขึ้นมาสามร้อยกว่าแต่แบบมันขึ้นมาถึงพันเลยอะนะ ก็ได้ ก็ได้มันไม่พันสามนะครับพันสามสามสิบสองนะก็แรงใช้ได้นะต่อมาเป็นลอง skill R หก พันแปดนะครับจากตะกี้มันไม่ค่อยแรงเนาะมันขึ้นมาพันแปดเลยอะเอาใหม่ พันสามประมาณนี้นะครับก็แรงใช้ได้นะคือมันตัวระยะไกลนะ damage มันเคยไม่ค่อยจัดจ้านเนาะแต่ว่ามันแบบเป็นตัวที่แบบ เออเป็นผู้เล่นแบบมือใหม่ที่ไม่อยากบวกกับมอนน่ะก็สามารถเอาไปใช้ได้นะนะมันระยะไกลนะครับนะเอาไว้แบบหนีมอนยังได้นะครับ <laughs> นะโอเคต่อไปลอง skill C พันสามนะก็ประมาณ skill R เลยนะครับแต่ skill ที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้คือ ulti นะเดี๋ยวมาลองดูนะเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองประมาณนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถึงสองหมื่นไหม ขึ้นสองหมื่นนะครับก็ถือว่าแรงเลยนะ ulti เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดแนะนำเซตก็เซตนี้นะครับก็เป็นเซตเริ่มต้นนะแต่เกิดใครมีเซตอื่นที่ดีกว่าก็ใส่ได้นะเช่นถ้าเกิด <laughs> เอาแบบสมมุตินะถ้าเกิดสลับตัวพวกริวคีอ่ะถ้าเกิดมีเกียร์อีเวนต์ก็ใส่เกียร์อีเวนต์ได้นะนี่ผมมีเกียร์อีเวนต์อันนี้นะครับเดี๋ยวให้ลองให้ดูนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ดู นะ ulti ก็ขึ้น สองหมื่นสี่พัน นะก็ประมาณนี้นะครับนะก็แล้วแต่ถ้าเกิดแบบมือใหม่ที่ไม่อยากเพิ่งหัดเล่นนะแต่ว่าชอบตัวนี้ก็แนะนำเกียร์นี้นะครับนะก็เป็นเกียร์เริ่มต้นนะเนาะก็หา Temporal Time Went แล้วก็เกียร์โซดามาใส่ได้นะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่แบบไม่ใช่ตัวสายบวกแต่เป็นสายแบบเอ่อ support มากกว่านะช่วยเพื่อนทำ damage ได้อยู่นะก็ใครอยากเล่นก็ลองหาใช้ได้นะครับแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำเนาะถ้าเกิดใครอยากทำซื้อไว้ก็ต้องทำนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์ถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับซิวบายจ้าเจอกันครับผม